สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป Vanguard D Standard ภาษาไทยนะคะ จะเป็นการเจอกันระหว่าง Keter Sanctuary ค่ะ สาย Phantom Buster Dragon นะคะ และจะเป็นตัวของ
แล้ว ก็เนพาย
Dragon Empire ค่ะ สายของคาเยโร่ก็จะเป็นของใหม่ในบล็อก ดี ซี พี ศูนย์สอง ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทั้งสอง deck นี้ค่ะ deck ไหนจะชนะไป
ชุบชุบ ก็จะเป็นตัวของคาเยโร่เริ่มก่อนนะครับผม เปลี่ยนสามใบครับ
เป็นสองใบ
สำหรับ Vanguard ครับ
ฟูลบอล
วิซาร์รันเนอร์อันดู เดี๋ยวเริ่มก่อนตัวหนึ่งครับ ทิ้งไปนี้ ride เป็น บาร์ครับแล้วก็ skill นี้ถูกทิ้งใน turn นำเข้า soul ได้ครับจบ turn เลย
ช่วยหนึ่ง ทิ้งค่ะ เริ่มหลังจั่วหนึ่งใหม่ โจมตีค่ะ วันนี้เมื่อบูถ้าเป็นกาติดบัตเตอร์จะบวกสองพันค่ะ เรื่องนี้เป็นบัตเตอร์จาวลีจะบวกสองพันเป็นหมื่นหกหมื่นหกบวกสองเป็นหมื่นแปด
โอกาสครับ
ฮิวทิกเกอร์
damage check ครับ heal trigger เช่นกัน แล้วเราพิวครับจบกันหนึ่งใบ ตัวตีเป็น critical trigger จากมือครับ ride เป็นตัวของเนฮาเลม skill ของบ้าเมื่อถูก ride ครับด้วยเนฮาเลมครับ counter blast หนึ่ง ค้นหาเกณฑ์หนึ่งไม่เกินหนึ่งใบครับแสดงและนำขึ้นมือได้เลย จนพิวก็จะหาเป็นตัวของใบนี้เลยครับ Perfect Guard นำขึ้นมือ นะครับ แล้วก็ call ตัวของโกโจ โกโจบูทตี vanguard ครับ hit มี skill
ไม่ป้องกัน
drive check พี จี ครับ
heal trigger
skill โกโจครับ retire ตัวเองไงหนึ่ง damage ครับเมื่อ boost ให้กับ vanguard แล้วตีฮิตจบเลย
ให้จุดหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งบัตเตอร์ดัก ride ค่ะ skill บัตเตอร์จาวลินค่ะ โดยบัตเตอร์ดักนะครับ เปิด top deck หนึ่งใบ ถ้าเป็นตัวของ unit ก็คือไม่ว่าจะเป็น trigger หรือ normal จะ call ได้ ถ้าเป็นออเดอร์ก็จะลง drop ไป อ่ะ เป็น normal ก็ call ได้ค่ะ ลงมาในสภาพนี้ จากนั้น skill บัตเตอร์ดาร์ค่ะ counter blast หนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบ vanguard อ่าของตัวเองหนึ่งใบแล้วก็เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็จะบวกหนึ่ง life
โอ้ก็ตีสองได้เลย
call ค่ะ skill มาลงค่ะ ดูการ์ดหนึ่งใบบนสูงกองนำหนึ่งใบไว้บนหรือไว้ล่าง ถ้านำไว้ล่างจะบวกสองพัน ไว้ล่างค่ะ Battle เลยค่ะ
โอเคครับ
หมื่นแปดโจมตี skill boost ให้บัสเตอร์บวกอีกสองพันเป็นสองหมื่นค่ะ
No guard ครับผม
twin drive cri van พลัง rear
โอ้ย
ไม่มี trigger
สอง damage ครับ เป็น Berserk Dragonic Overlord ครับ
สองหมื่นสองพันค่ะ
สองหมื่นสองอืมอ่ะหมื่นห้าครับด้วย critical trigger
ผ่าน turn
ก็จะพิว่า stand and draw ทิ้งไปนี้ครับ ride ครับ เป็น Dragonic Overlord skill ของเนฮาเลมครับเมื่อถูก ride ทับด้วยการ์ดที่มีชื่อ Overlord ในชื่อการ์ด superior call ตัวมันลงช่อง rear guard ครับ call Berserk Dragon ครับ skill ของเนฮาเลม soul blast หนึ่งครับ ตัวเนฮาเลมกับ vanguard บวกคนละห้าพันแต่ซึ่งครับ vanguard โจมตีใส่ rear guard ครับ เมื่อ vanguard Dragonic Overlord ตัวนี้โจมตีใส่ rear guard จะไม่สามารถ call การ์ด unit ลงมาช่องการ์ดได้ครับ
ไม่ป้องกัน
Twin drive first check second check ไม่มี trigger ครับผม จากนั้นเมื่อ Overlord โจมตี hit counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบครับพิวทิ้งเป็นโอโจครับ stand ตัวเองได้ลบหนึ่งครับผมหมื่นห้าโจมตีใส่ vanguard ครับ
Damage check critical ทั้งหมดเป็น
โอ้ยงั้นก็ไม่เข้าแล้วสิหมื่นแปดหนึ่งได้ได้เข้าครับ
มา heal ค่ะบิ๊กเลย
โอเคได้เช็คครับ heal trigger ให้พลัง rear guard ครับ heal ได้ Berserk เมื่อตี van อ่าเมื่อตีแล้ว van เป็น Overlord จะบวกห้าพันครับ เป็นสองหมื่นห้าโจมตีใส่ vanguard ครับ
ให้คี
จบ turn ครับผม
เธอตัวหนึ่งทิ้ง heal trigger ride ค่ะ call บัตเตอร์ดาร์กจาก soul ลงช่อง rear skill บัตเตอร์บาร์เมื่อลง อืม ไม่ใช่ call ค่ะ call skill vanguard หนึ่ง counter blast ค่ะ retire rear guard สามใบ retire ใบนี้แล้วก็ใบนี้ ใบนี้จะถูกกินแทนสองค่ะ
ครับ
จากนั้น retire rear guard คู่แข่งสองใบค่ะ แถวหน้า
ได้ครับ
บวกหมื่นบวกคีค่ะ
โอ้ย
ยี่สิบสามสองคีตี van
อืม perfect guard ก่อนแล้วนะครับ ทิ้งเป็น heal trigger
Twin drive check draw trigger จั่วหนึ่ง พลังให้บัตเตอร์ดาร์ก
ครับผม
second check ไม่มี
โอเค
สองหมื่นห้าพันกับสิบสามเอาหมื่นสามตีก่อน hit ได้ไง dam soul charge
no guard ครับ damage check critical ครับผลทั้งหมดกับ vanguard
ตัวนี้มีการ retire rear guard จะบวกห้าพันเป็นสองหมื่นห้า
ใช้งาน Blitz Order ครับ ถ้ามีสาม damage หรือมากกว่า van บวกหมื่นห้าจนจบ battle ครับ
ผ่านเลยค่ะ
ก็เดินครับ stand and draw ไม่ ride ครับ call ในฮาเลม soul blast หนึ่งใบครับ van บวกห้าพันหมื่นแปดตีใส่บาสเตอร์ดาร์คครับ
ไม่ป้องกัน
twin drive critical trigger ครับ ให้บวกทั้งหมดกับ vanguard second check Dragonic Overlord ครับ counter blast หนึ่งของ vanguard ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง critical ครับ stand ได้ลบหนึ่งครับผมสองหมื่นแปดสองคี vanguard ครับ เช็คหนึ่งได้
Perfect guard ทิ้ง draw trigger
ได้เช็คครับ no trigger ครับ เป็น Blitz Order หมื่นห้าโจมตีใส่ vanguard ครับ ขอห้าพัน
หนึ่ง damage ไม่มี trigger
จบ turn ครับผม
turn จุดหนึ่ง ไม่ persona call ค่ะ skill van counter blast หนึ่ง retire rear guard สามใบใบนี้แทนสอง
โอเคเมื่อกี้โดน retire
van บวก drive ค่ะ call บัตเตอร์ดาร์กตอนนี้ rear guard มีการ retire ใน turn ตัวเองจะบวกห้าพัน
ครับผม
สองหมื่นสามสองคี vanguard
ให้ Perfect Guard อีกครั้งหนึ่งครับ ทิ้งเป็น Base Order ครับผม
twin drive ไม่มี trigger ไม่มี trigger หนึ่งหมื่นห้าพันตี vanguard
ให้หมื่นห้าครับ
ผ่าน turn ค่ะ
อาร์ ดับเบิลยู Stand and Draw Persona อะไรครับ Dragonic Overlord ตัวหนึ่งตัวหน้าบวกหมื่นแล้วก็ โอ้จั่วแบบนี้ Vanguard ตี rear guard ครับสองหมื่นสาม
ผ่านยังค่ะ
Twin drive first check second check ไม่มี trigger ครับ counter blast หนึ่งของ Vanguard ทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็น อืม ทิ้งบาร์ครับ stand drive ลบหนึ่งครับสองหมื่นสามหนึ่ง drive check ครับ
ไม่ป้องกันค่ะ
drive check no trigger ครับเป็น perfect guard
ไม่มี trigger ค่ะ
จบ turn ครับผม
turn จั่วหนึ่ง persona ride ค่ะจั่วหนึ่ง
ไปได้
แล้วก็ skill ของ vanguard call บัตเตอร์คาวบัตเตอร์จาก soul ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear call บัตเตอร์จาวลิน call ค่ะ soul blast หนึ่ง rest ดู top deck สองใบเลือกหนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบไว้ล่างใบนี้บนใบนี้ล่าง
ครับผม
call skill van counter blast หนึ่ง retire rear guard สามตัวใบนี้หนึ่งใบนี้แทงสอง
โอเคครับ
van บวกหมื่นบวกคิ battle ค่ะ
ครับ
จะเป็นสิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดบวกสองพัน boost ให้บัตเตอร์เป็นยี่สิบสาม persona สามสามบวกหมื่นเป็นสี่สิบสามสองคี
Perfect Guard ครับเพิ่งได้เมื่อกี้ทิ้ง critical เลย
ไม่มี trigger ค่ะ ไม่มี trigger ผ่านเลย
อาร์ ดับเบิลยู Stand and Draw Persona อะไรครับ Dragonic Overlord ตัวหนึ่งมาแล้วในฮาเลมสมบัติหนึ่งวันบวกห้าพันครับสองหมื่นแปดครับฮิตมิเทค
Perfect guard
จบเลย
ทิ้ง
Twin drive ครับ no trigger no trigger ครับสองหมื่นห้า Vanguard ครับ
หมื่นห้า
ผ่านเลยครับผม
stand จั่วการ์ดหนึ่งใบ พอค่ะ เมื่อลง soul blast หนึ่ง rest ค่ะ ดู top deck สองใบหนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบไว้ล่างค่ะ
ครับผม
พอค่ะ skill soul blast หนึ่งอ่าเมื่อลงบวกห้าพันแล้วก็ soul blast หนึ่ง retire rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบดู top ห้า call เกรดหนึ่งก็ต่ำกว่าหนึ่งใบลงช่อง rear ได้ call ค่ะ
โอ้ยเจอซะด้วย
จากนั้นสลับกองค่ะ แล้วก็ skill van counter blast หนึ่งค่ะ retire rear guard สามใบใบนี้หนึ่งใบนี้สอง retire ของคู่แข่งค่ะสองใบ
ครับผม
แล้วก็ van บวกคีบวกไดตีเลยค่ะ
โอ้
สามหมื่นสามสองคี
อากาศหมดนี่ ไม่ได้ งั้นวัดเลยครับ โนการ์ด
ไม่มี trigger ค่ะ critical ค่ะ cri van พลัง
โอ้ ย
van
สาม damage ครับ ไม่มี trigger ครับ ไม่มี trigger ครับ ไปสุดท้าย อ้าไม่มี trigger ครับผม หก damage แล้ว
ค่ะ ก็เป็นแฟนทอมบัตเตอร์ดากอนชนะไปนะคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิป fight ระหว่างคาเงโร่และชาโดพาดินนะคะ ก็จะเป็นชาโดชนะไปในคลิปนี้นั่นเองสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด like กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่ว่ากับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย